นันนามา สาเพ อุปัฏฐเวอเนกาอันตรายา ปิวินาสันตุ เจสโตสัมโพธิปัญจปัญจ สามจจตุวิสติสหัสเกคาจัตตสหั
อ่าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ส นินามา รัสาอาหังเต
ศาลากลาง
สังฆัง
หลังใหม่อยู่ที่กาฬสินธุ์
จะสังฆังจะอาทะเรนะนามา นัมมสารานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาติเวนาสันตุอาเส
อ่า
สโตสัมโพ
อะไรนะเนี่ยอัญเชิญเนี่ยอันเนี้ยค่ะ
เต นะวุตตรตเตอาตตะ
อะไรล่ะเขาเรียกว่าร .5 ค่ะพี่
ทิสสหัส
เนี่ย
เก เวสติตนะสหัสสานินามามิสิรสะอาหังเตสังธรรมังจะจะคาจะอาทะเรนะนามามิหังนัมมการานุภาเวนะหันตวา
บวงสรวงร .5 อยู่ศาลากลางกาฬสินธุ์ค่ะ
สาเพ อุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาติวินาสันตุอาเส สาโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสัสวะคาตัสเสวะเตนิทนโมมหาสังฆาสาติวิโสตติระเจติโนนะโม
อ่าอะไรล่ะ
โอ
ทางเส้นออกจะไป
มากัญจาระ
ถ้าในเมืองนะพี่ออกมาเส้นบายพาสเส้นบายพาสทางจะออกไปสมเด็จค่ะจะเป็นศูนย์ศาลากลางศูนย์ ศูนย์ราชการใหม่อะค่ะ
นะโมการะปะภาเวนะวิคัจจันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการะสัจเจเทนะวิเทมิโห มิ เตสวา เสวนังจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาพุทธาจะปุสนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะโพเพจะกตะปุญญาตา
สวัสดีค่ะพี่จ้อย
อันตสะมาปณิติจเท ตามะคลโมตมังภาหุสัจจะเทปานจะวินโยจะสุจิกิโตสุภาสิตาจะยา
เดี๋ยวหลวงปู่ก็เดินทางกลับธรรมอุทยานเด้อพี่ ใครจะมากราบหลวงปู่ก็ไปรอ
วา นางโปตตาราช
ตอนนี้หลวงปู่อยู่ที่ศาล
สังฆโห
นะคะศาล
ยาตกานันจะสังฆโหอนวาทานิกามานิเอตามังคลโมตมังอารติวิรเตปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโนจะธรรมเมสุเอตามังคลโมตมังหารโวจะนิวาโตจะสันโตเทจักตันยุตากาเล
อุ้ยโทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ
นะธรรมาสวนังเอตัมมังคลโมตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนะ กาเลนะธรรมสากาจาเอตัมมังคลโมตมังตโปจะพระมจริยันจะอริยสัจจนาทาสนังเนพานาสติกิริยาจะเอตัมมังคลโมตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิเจตังยาจนกรรมปฏิอโศกังวิรชัง
บ่กล้าปาก บ่กล้าปาก
มังเอตัมมังคลโมตมังเอตานิสานิกัตตวานาสาพันธมปราสุตาสาพันธโสเจงกาจันติตันเตสังมังคลโมตมังเตยังเกณฑ์เจเวตังอิทวาหุรังวาจา
ใช่ค่ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง พี่ดี เห็นแล้วพี่ดี สายเข้าบอกว่าหลวงปู่เข้าวังใช่ไหมคะ
เก สุวายังรัตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาเตโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยาทัสสกะสักกยมุนิสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิเกณติธรรมอิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาเตโหตุยัมโบทัสเสโทปริวานเยสุเจงสมาธิ
ยันเข้าเอาให้ ยันเข้าเอาให้เด้
มานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนาเวสติตามปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัต นะสุวัติโหตุเยปุคระอาทัสตังปัสสะทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุกตาสสาวคาเอเตสุเทนานิมหาปลานิตามปิสังเยรัตนังปณิตังเอเตนะสั นะสุ ปนามิเตปฏิปตาอมตังวิภายหราทางมุทาเนพุติงบุญชมานาอิทังปิสังเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาติสามวังเวราตติตายติเกภวัสสมิงเตเขนะเพียชาอวิโรนิสันธาเนพันติเทรายาทายัมปฏิโปยตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุเมตันจะสัพพโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโหทังอโทจติริยันจะสัมบาทังอเวรังอสปตังติฐานจรังนิสินโนวะชยาโนวายาวัต สวิคตาเมโทเอตัง
พุทธาภิเษกแล้วค่ะพี่จะมีรูปหลวงปู่พุทธาภิเษกอยู่นะคะ
เมตังวิหารังอิธ
จะมีรูปที่หลวงปู่พุทธาภิเษกอยู่ในตะกร้าอยู่
ปกามสีลวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตาปัสสยังปุณเรติ ติยปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสักโคปมาณวันตันนิสิเรงสปานิอหิเวติกาสตปะเทโอนานา พิสระโภ กตาเมราคาตตาเมปเรตปฏิคามันโตโพสานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมา สัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรบริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันเทติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโน
อธิษฐานจิตแล้วทุกชิ้นนะคะพี่ๆที่อยู่ในตะกร้าหนูนะ
สุปฏิปันโนภควโต วักสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติอันตุนิมิตังอวมังครัญจโยจามนาโกสักุณาสจาโทปาปะขโหโสสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยานทุนนิมิตังอวมัง
บวงสรวงร.5ค่ะพี่
โกสกุณาสสะหัวปาปะขโหโสสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะเว นาสเมนตุยานทุนนิมิตังอวมังครัญจโยจามนา โหโสสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
ทุกขปตาจเน
ทุกขาพยาปตาจเนไท โสกปตาจเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติเสติยาทานังทานตุทัตทาย
สีรังราคันตุสัพพทาภาวนาวิรตัง
โหนตุคา
ฉันตุเทวตา
ทัตตา
สัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานัน
จะยังพลัง
อรหันตานันจะเตเสนรักขัง
วัน
ทามิสัพพโส พหุงสหัสสมปิเนมิตัสสา
หุทาน
ตังเทเมขรังอุทิตโพรัสเสนมารังทานัง
ทิธรรม
วิตินาชิตวาพุเนนโทตันเต
สัสสา
หนูต่อยออกไปแล้ว
ชยมัง
หนูต่อยออกจากไลฟ์ไปแล้ว
นิมาราติเรตมปิโยติสสาภราเตโครัมปนาระวกมาธรรมทาทยาขังขันเตสุทันตวิตินา
วา
มุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ
นาลา
ทิเรงคัทวรังอติมันตภูตังทาวากิจา
สมัจเน
วสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิตินาจิตวามุนินโทตันเต
สัสสาภวตุเตชยมังคลานิโอเขตขะ
ขมติหาทัสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมา
ละวัน
ตังเยเตปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตสัสสาภวตุเตชยมังคลานิ
กัตวา
นาการทมุทรังอิวคามพินิยาเจนกายโททวจนังชยกาย
มัชเช
สันเตนะ โสมวิธินาชิตวาพุนินโทตันเตสสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิ
สัจจัง
วิหายมติสัจตวาทะเกตุงวาทาปิโร
ปิตม
นังอติอันทบัวตังปัญญาปเจปจาริโตจิตวา
มุนินโทตันเต
สสาภวตุเตชยมังคลานิ
นันโทปนันทพุทธคังวิพุทธังมหิเทงโปนเตนะเถระพุทธเทนะธรรมาปยันโตเอโทปเทส
อยู่ที่ศาลากลางค่ะพี่
มุนินโท
ศาลากลาง
เต
สัสสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทติพุทธเทนะสุทาหาทังรามังวิโสติสุติเนติปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาวา
มุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาหัตถคาทายโยวาจโนทินาติเนสรเต
มาตัน
เตหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขัง
อธิธรรม
ยานาโรสป
โยมหาการุณิโกนาโถหิตายสาขปานินางปุเรตวาปารมิสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยา
วัตถุมงคลหลวงปู่กดในตะกร้าได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำไล เบี้ยแก้น่าจะไม่มีน่าจะหมดแล้ว แล้วก็ กำไลนะคะกำไลก้อนทอง
อปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุ จาริสุปทากินังกายกรรมังวัฏพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
ครับในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนา